สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ลั่นอีกแล้วนะครับสำหรับ วงการหมอลำนะครับโดยเฉพาะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรตอนนี้ก็เป็นกระแส นะครับ ที่มีทั้งลบและบวกนะเราก็ต้องทำใจยอมรับนะครับสำหรับ FC ทุกท่านเนี่ยบางท่าน แทบรับไม่ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของพ่อจ๋ากับน้องอาอายนะครับซึ่งมันผ่านไปนานมากแล้วนะสำหรับแอดนะครับแอดคิดว่ามันผ่านไป เป็นเดือนๆเลยอะนะครับอย่าไปใส่ใจอย่าไปถือสาอย่าไปอะไรมากมายนะครับเป็นปกติของวิธีการของเขานะครับอย่าไปคิดอะไรเยอะแยะมากมายนะ เอาเป็นว่าเรา move on ดีกว่านะครับรื้อฟื้นขึ้นไปมันก็เท่านั้นนะไม่ต้องไปรื้อฟื้นหาตะขงตะเข็บอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับเดินหน้าสู้ต่อไปดีกว่านะครับส่วนที่บอกว่า เขามีการ ตั้งกลุ่มนะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาแอนตี้นกพงศกรนะครับซึ่งตรงนี้แอดดิวบอกเลยนะครับว่าใครจะแอนตี้ก็แอนตี้ไปนะครับอย่างที่บอกว่าใครรักก็มารวมตัวกันที่ กลุ่มนี้นะครับทางช่องแอดดิวนะครับทางนี้ก็มีสาระแล้วก็ให้ประโยชน์เกี่ยวกับวงการหมอลำนะครับเราจะพูดถึงศิลปินในแง่บวกเท่านั้นนะครับในเชิงลบ เราเสพดราม่าได้นะครับแต่ขอให้ไปเสพในพื้นที่ที่อื่นนะฮะที่นี่เรารับแต่เฉพาะคนคิดบวกทัศนคติดีเท่านั้นนะครับหรือถ้าเกิดจะมาคอมเมนต์ขยะหรือเป็นอะไรที่ลบๆนะครับเราจะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่าหมอลำศิลปินนะครับเสียงวิหกเนี่ยเขาต่อสู้แล้วก็สู้กันมานานมากแล้วสำหรับตัวพ่อจ๋านะครับนกพงศกรเนี่ยก็โดนดราม่านะครับ ก็มีกลุ่มหนึ่งนะครับแซะนกพงศกรนะเกี่ยวกับเรื่องหาว่าสื่อเนี่ย ทำข่าวนกพงศกรปลอมบ้างหรือนกพงศกรเนี่ยปลอมบ้างไม่จริงบ้างสร้างกระแสบ้างสร้างคอนเทนต์บ้างสนุกสนานไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวแอดดิวมองว่าสิ่งที่เขาทำใน ทุกๆ EP หรือทุกๆย่างก้าว ใน step ใน story ในแต่ละวันเนี่ย เสียงวิหกนกพงศกรในทีมงานของเขาเนี่ยเขาทำด้วยใจจริงและเขาไม่มีการสร้างภาพอย่างใดทั้งสิ้นนี่คือ real ที่สุดในบรรดาหมอลำที่แอดเสพมาแล้วนะครับ นี่คือศิลปิน ที่ real ที่สุดในวงการหมอลำแล้ว ศิลปินหมอลำเสียงวิหกเนี่ยคือ real ที่สุดแล้วก็ตรงจริงชัดเจนที่สุดแล้วนะเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะให้พ่อยกแม่ยกหรือแฟนคลับเนี่ยเห็นตัวตนของเขาได้อย่างชัดเจน มากๆเลยไม่ใช่ว่าหมอลำวงอื่นไม่ชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าลายเส้นของไอ้นกพงศกรเนี่ยเขาเป็นตัวของตัวเองมากเขาชัดเจนมากการสอนลูกนะครับแล้วก็การทำงานของเขามีลายเส้นที่ชัดเจนตรงไปตรงมามีความมั่นใจแล้วก็เข้ากับยุค เข้ากับสมัยนี้ด้วยนะฮะเราก็ต้องสนับสนุนศิลปินคนรุ่นใหม่ แล้วก็ศิลปินอย่างนกพงศกรนะครับ อายุไม่ถึง 38 เลยนะ ก็สามารถที่จะก่อร่างสร้างตัวแล้วก็สร้างวงได้ขนาดนี้ นกพงศกรผ่านอะไรมาเยอะมากมายครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักตัวตนของนกพงศกรก็ลองไปหาข้อมูลดู ไม่ใช่เอาแต่คอมเมนต์ ว่าเขาคอมเมนต์ว่าเขาปลอมบ้างคอมเมนต์ว่าเขาไม่ดีบ้างอะไรประมาณนี้คอมเมนต์ว่าเขาสร้างคอนเทนต์บ้างนะครับอยากให้ไปรู้จักตัวตนของเขานะ เรามาฟังที่แอดพูดได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่แอดพูดเนี่ยคือเรื่องจริงนะอยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยรับชมหมอลำเสียงวิหคเนี่ยลองเปิดใจดู และเราจะรู้จักตัวตนของผู้ชายคนที่ชื่อว่านกพงศกรนะครับในวงการหมอลำเสียงวิหคนะครับ แล้วก็วงการหมอลำทุกๆท่านเนี่ยเขาก็ตั้งใจทำงานได้อย่างดี เราอย่าไปใส่ร้ายเขาเลย อย่าไปว่าอะไรเขาเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เขาทำงานเนี่ยเขาต้องเหน็ดเหนื่อยเขาต้องเจอกับ อะไรมากมาย ไหนจะเป็นดราม่าไหนจะเป็นเรื่องของชีวิต แล้วก็เรื่องของลูกน้อง เรื่องอะไรต่างๆ อีกมากมายนะครับ เราเป็นคนไทยด้วยกันเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้พลังบวกกับศิลปินดีที่สุด เพราะศิลปินเป็นคนทำงานนะครับ คนทำงานย่อมมีผลต่อตัวเอง ในเมื่อทำงานแล้วก็ต้องย่อมเกิดประโยชน์ต่อตัวเอง เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ คนที่คิดเป็นจะเข้าใจตรงนี้นะสำหรับคนคิดไม่เป็นนะครับ ก็ไปอยู่กับกลุ่มที่คิดไม่เป็น ไปอยู่กับกลุ่มดราม่าไปอยู่กับกลุ่มพลังลบนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะแผดเผาตัว คนบางกลุ่มที่คิดไม่ดีอ่ะมอดไหม้ไปเอง ส่วนสำหรับคนที่คิดดีพูดดีทำดีนะครับ แล้วก็มีทัศนคติ attitude ที่ดี เกี่ยวกับวงการหมอลำนะครับ คนเหล่านี้ จะมีความสุขกายสบายใจ แล้วก็จะเข้าใจในบริบทของการเป็นหมอลำ เข้าใจในบริบทของอาชีพนะครับ เข้าใจในบริบทของศิลปินและตัวนกพงศกรครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เหล่าดราม่าทั้งหลายหยุดเถอะนะครับ ก็เอามาบอกแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ